ตะลึงคุณแม่ลูกหนึ่งศรีริต้าเจนเซ่นโชว์ท่ายากที่มาเคล็ดลับหุ่นเป๊ะพักเรื่องราวเครียดๆหลังเพิ่งขึ้นศาลไปเมื่อไม่กี่วันก่อนสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งคนสวยศรีริต้าเจนเซ่นกรณีที่ถูกมือดีตัดต่อคลิปอนาจารสร้างความเสื่อมเสียให้กับชื่อเสียงพร้อมประกาศเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกับทุกคนที่เผยแพร่ล่าสุดสาวริต้าขอเจียดเวลาจากการเลี้ยงน้องกวินลูกชายสุดที่รักแวบมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและรูปร่างที่เป๊ะปังสักหน่อยก่อนจะอวดท่าสุดสตรองที่เห็นแล้วต้องตะลึงพร้อมเขียนข้อความกำกับไว้ว่า What the world is upside down งานนี้แฟนๆที่ติดตามพากันกดไลค์และคอมเมนต์ยกให้ในความแข็งแรงของคุณแม่ลูกหนึ่งกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นแข็งแรงมากๆเลยครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเก่งมากเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุดยอดเลยริต้ามีหน้าหุ่นถึงเป๊ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหมามีท่ายากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า strong มากคุณแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายอดเยี่ยมค่ะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ